อ้อยดำขับของเสียไตเสื่อมกินได้ไหมนะครับ มีคำถามมาจากทางบ้านนะครับ ว่าตัวอ้อยดำเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการขับของเสียนะครับ กินแล้วของเสียเนี่ยมันจะลดลงเนี่ยไตเสื่อมเนี่ยสามารถรับประทานได้ไหมนะครับ อธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยตัวอ้อยดำนะครับถือว่าเป็นสมุนไพรประเภทหนึ่งนะครับ แล้วก็มีฤทธิ์นะครับในทางแผนไทยเนาะว่าจะช่วยในเรื่องของการขับปัสสาวะนะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับของเสียนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีของใครที่เป็นไตเสื่อมเนี่ยก็สามารถใช้ในเรื่องของการขับของเสียได้แต่นะครับแต่ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์แผนไทยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไรนอกจากตัวอ้อยดำเนี่ยจะไปในช่วยในเรื่องของการขับของเสียแล้วนะครับ ตัวอ้อยดำเนี่ยมีในเรื่องของค่าโพแทสเซียมที่ค่อนข้างสูงด้วยนะครับ เพราะว่าตัวน้ำอ้อยเนี่ยมีค่าโพแทสเซียมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าๆขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็นะครับ การขับของเสียคือการกระตุ้นการทำงานของไตนะครับ ใครนะครับที่รับประทานอ้อยดำเองนะครับ ไปกระตุ้นการทำงานของไตบ่อยๆนะครับ ก็อาจจะส่งผลเสียทำให้ไตเนี่ยทำงานหนักและก็เสื่อมไวได้ เพราะฉะนั้นนะครับต้องระมัดระวังในการรับประทานอ้อยดำด้วย ควรอยู่ในการดูแลของแพทย์แผนไทย ใครที่ค่าของเสียเยอะๆนะครับ แนะนำว่าให้ลองปรับไปช่วยในเรื่องของการคุมอาหารดีกว่านะครับ เพื่อที่จะลดคนเข้ามาทำลายนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าใครนะครับอยากจะฟื้นฟูนะครับ เพิ่มการทำงานของไต ลดในเรื่องของค่าของเสียนะครับ ปัจจุบันนะครับมันมีสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูและซ่อมแซมนะครับ ของไตแล้วนะครับ Made in Japan ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถพิมพ์สนใจมาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือว่าสอบถามเข้ามาได้ที่แอตตี้ธนเวชนะครับ หรือดูที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ